โอเคนะครับ ก็ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เป็นรอบที่สองของวันเนาะ ก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ ก็ ตีสามห้าสิบนาทีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเมื่อกี้ทดสอบไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ลองมาดูว่า ห้า ไม้ ถ้ากดแบบเร็วๆ เราจะได้สัก อ่า ห้าไม้เนี่ย มันจะปิด ได้ภายในกี่นาที โอเค อ่า ตอนนี้ ADX มันตัด อยู่ใต้ โอ้ย ลงมาล่างเยอะเลย เราต้องกด ตรงบริเวณนี้เมื่อกี้ โอเค ถ้าเป็นเงินจริงเราก็ คงไม่กดย้ำเนาะ เอาลักษณะให้เหมือนเงินจริงให้มากที่สุดเลย ห้าไม้นะ เรามาดูกันว่า ห้า ไม้มันจะ รอดสักกี่ไม้ เมื่อกี้เทสไปห้า อ่า ตั้งไว้ ห้า ไม้ กดไป สี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับ เรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ สิบสี่ วิ โอเค สิบ วิ อ่า ดูเหมือนจะไม่รอด เพราะว่าเราไปกดค่อนข้างที่จะ ได้ลงมาลึกเกิน โอเค แพ้ไปไม้ที่หนึ่งเนาะ ที่จริงกดตามต่อได้เลยนี่ เพราะว่า เอส เอ็ม เอ ห้า มันลง แต่เราจะเอา ADX เป็นหลัก มาดูซิ อันนี้มาไม่ทัน มาไม่ทันก็ขึ้นต่อได้ แต่ไม่เอา ให้เข้าดูว่าจะใช้เวลาสักกี่นาทีเนาะ นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรากดก็คือมัน ก็ลงต่อมาได้ นะครับ แต่ว่าเราจะเอา ADX เป็นหลัก ครับ เริ่มเหวี่ยงแล้ว เงียบดี ป่านนี้ดึกแล้วก็ ก็นอนกันหมดแล้ว คือจุดประสงค์หลักนะครับ ในการบันทึกวิดีโอของผมเองก็อยากจะเข้ามาดู บ่อยๆว่าที่พลาดพลาดเพราะอะไรที่ได้ได้ยังไงนะครับ เผื่อว่ามือใหม่หลายๆคนนะครับผมที่อยากจะหาเทคนิค ดีๆ อยากจะหาวิธีการทำกำไรง่ายๆนะครับผมก็ ลองดูลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ คืนนี้ผมก็พยายามฝึกแต่ว่าวิเลตของมันนี่ถือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราได้หนึ่งไม้ แต่เสียเนาะ ไม้แรกเราเสีย เรามาดูกันต่อ อืมมันเมื่อกี้มันไม่ทันแต่ว่าขอกด เพราะว่ามันมาปิดใต้ โอ้ รอบนี้น่าจะไม่รอด ไม้ที่ สองละไม้ที่สองก็ดูแล้วท่าทางจะไม่ดี อุ้ย อันนี้อันนี้อาจจะติดเส้นกริดข้างบนนะครับ ก็กดซ้ำ ไม่ได้ละ ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องกดปิดภายใน ภายในแท่งเนาะปิดกดให้ปิดภายในแท่งภายในแท่งเดียว ก็เรากดไปสามไม้แล้วเนาะ มีสีเขียวให้เราเห็นอยู่ อันนี้มันชนแนวต้านตรงนี้ แล้วก็มันเด้งลงกลับ นะครับ โอเค มันก็โอเคอยู่นะถ้าพูดถึงเราได้มาดูว่าที่มันเสียเรากด เสียเนี่ยเพราะอะไร นะครับ ถือว่าเป็น ก็เรียกอะไรนะเป็นวิธีการที่เราจะต้องมาแก้ไขทีหลังนะครับว่าเราเสียเพราะอะไร เมื่อกี้สามไม้เนี่ย ได้แค่ไม้เดียว อีกสองไม้นี้ต้องดูดีๆนะครับผมอีกสองไม้ ให้เข้าตามระบบที่เรา คิดว่าชัวร์ ใช้เวลาไป ห้านาทีเอง โอเคผมคิดว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ คิดว่ามันจะขึ้นต่อถ้าตาม ได้ไม้ที่สี่รอบนี้ดูแล้ว ห้าไม้ของเราก็ วิเลตไม่ดี รอบนี้ ก็เพราะว่าเราไปกด แบบ ก็เรียกว่าอะไร คือต้องให้ปิดแท่งนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาพิจารณาในแท่งสุดท้ายนะครับอันนี้มากดแบบไม่พิจารณาอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นอะไรที่แบบเราต้องมาแก้ไขนะ พฤติกรรมในการกดว่าเราต้องรอเวลานะครับ เราต้องรอเวลาจริงๆ เราต้องให้ได้ ให้เข้าระบบตามที่ เราวางไว้จริงๆนะครับ อืม บางทีเราวางรูปแบบไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้ารูปแบบ กลัวว่าไม่ได้กดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นนิสัยของผมเองที่รู้สึกว่าเออเวลาเสียเสียเพราะแบบนี้คือมันยังไม่เข้าระบบอะไรทั้งสิ้น คือมันอาจจะเข้านั่นแหละแค่ อ่า ADX มันตัดพอตัดปุ๊บแต่มันอยู่ในแท่งนี้มันไปปิดในแท่งถัดไปเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ มันเสี่ยง มันมันจะเสี่ยง ตอนนี้มันจะลงต่อแต่ว่าก็กลัวว่ามันจะติดแนว นะครับ แต่ก็ขอผ่านก่อน โอเค อันนี้ไม่ใช่ตัดนะ มันมาชนกันก็แล้วก็มัน แยกออกจากกัน ดูไม้สุดท้ายสิ ไม้สุดท้ายเราขอที่สิบ คือที่จริงตัวเลขตรงนี้ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ ไม่มีผลอะไร เพราะว่า มันเป็นเงินเดโม เป็นเงินทดลองนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินจริงก็อาจจะต้องเพิ่มเพื่อที่จะ ต้องดึงอีก อ่า สามไม้ที่เสียกลับมา ครับ แต่นี่ไม่ จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ครับ เพราะเป็นเงินเดโม เป็นเงินเดโม เป็นเงินฝึก เป็นเงินฝึก ดูซิว่าสุดท้ายเราจะ ได้หรือเสีย โอเค เรามารอตัวนี้ เรามารอ ไอแนวรับแนวต้านนะครับผม อย่างที่บอกว่าเป็นเทคนิคของโค้ชจ็อบที่ผมได้ดูนะครับ ได้ ดูรูปแบบมานะครับ โอเคนะครับ มันตัดแล้ว แต่รอมันไปตัดสีแดงให้ชัวร์นะครับ ให้มันปิดแท่งนี้ก่อน ดูว่ามันจะออกแบบไหน เขียวมันงอมานี้ แล้วก็ เอส เอ ห้า ก็ชี้ลงมาล่าง ไม่เอานะครับ ไม่กด เพราะว่ามันเสี่ยง ถ้าเสี่ยงเราไม่เล่น มีประโยคประโยคหนึ่งที่โค้ชบอยเขาบอกว่า ถ้าเรารู้ก็กด ไม่รู้ก็ไม่กด เออ นะครับ มันจะปลอดภัยที่สุด สุดท้ายสุดท้ายของ ของวิดีโอนี้นะห้าไม้ว่ามันจะรอดไหมแต่เท่าที่ดูมาเมื่อกี้เนี่ยที่เสียเนี่ยมันยังไม่เข้าระบบ นะครับมันไม่เข้ารูปแบบที่เราวางเอาไว้นะครับผมว่าให้ ADX ตัด เขียวกับแดงเสร็จ ดู เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับแล้วก็ให้เป็นแท่ง สุดท้ายให้เป็นแท่งปิดภายในแท่งเนาะแล้วก็แนวรับแนวต้านที่เราคิดว่า มัน น่าจะไปต่อหรือ น่าจะไปต่อหรือหรือหรือดีกลับ นะครับเพราะ ADX เนี่ยมันจะเป็นตัว เป็นตัวอะไรนะที่บอกว่าเทรน มันเหมือนกับคล้ายๆกับเล่นตามเทรนอ่ะอืม นะครับ follow trend follow trend ไม่รู้แล้วเขาเรียกถูกไม่ถูกนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรกลัวว่าเดี๋ยวอ่าโอเคอันนี้ แต่มันขึ้นไปยาวจัง ถ้าขึ้นไปยาวถ้าปิดบนนี้ถ้าปิดบนอ่ะก็ อ๋อแนวมันยังไม่ แนวมันยังไม่ เห็นเท่าไหร่โอเคเรามาดูที่สามสิบวิแล้วกัน เขียวกับแดงมันตัดแล้ว คิดว่ามันน่าจะ ไปต่อได้อุ้ยไปต่อยาวเลย มาดูตรงนี้สิ เห็นไหมครับถ้าเรากดเมื่อกี้เนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ ในเมื่อเราไม่มั่นใจก็ไม่ต้องไปกด ครับคือทุกตำแหน่งที่มันมีการตัดเนี่ยมันจะขึ้นสูงมาก นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าถ้ามันตัดลักษณะแบบนี้ แต่รูปแบบของเราเมื่อกี้มันมันเลยจังหวะเข้าไปแล้ว มันเลยจังหวะเข้าไปถ้าเรากดมันก็เสี่ยง อันนี้มันจะติดกับเพราะมีเส้นกริดที่แนวรับแนวต้าน เส้นกริดของโค้ชจ๊อบนะครับผม แล้วก็รูปแบบแท่งเทียนของโค้ชบอยนะครับแล้วก็รูปแบบ ในการดูนะครับต่างๆเนี่ยมัน ที่จริงผมดูแล้วก็ติดตามก็มีอย่างที่บอกว่ามีโค้ชทีนะครับแต่ของโค้ชทีเนี่ยเราจะใช้ลักษณะของสัญญาณอย่างเดียวเลยเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ของโค้ชบอยโค้ชบอยก็จะอ่านแท่งเทียนนะครับว่าลักษณะของแท่งเทียนที่เป็นแบบนี้มันจะไปแบบไหนต่อนะครับเหมือนตรงนี้โอเคมันปิดแท่งแบบนี้ยังไงยังไงมันก็จะขึ้นต่อจะมากหรือน้อยก็ไม่รู้แต่ แต่มันมีแนวอยู่ข้างบนมันก็ไปต่อได้นะครับแล้วก็ แนวรับแนวต้านของโค้ชจ็อบนะครับถ้าเป็นลักษณะของแกก็จะรอเข้า รอเข้าเลยถ้าปิด ใต้นะ ปิดใต้ อ่า ถ้ามันปิดใต้เนี่ย แน่นอนว่ามันจะลงต่ออะไรประมาณนี้ นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเลยแนวนี้ไป มันไม่สนใจเลยออกมาแล้ว อ่า ปิดใต้ ถ้าปิดใต้นี้ โอเค ว้าว ของแกต้อง ต้องกดตรงนี้ อืม ของโค้ชจ็อบต้องกดตรงนี้นะครับ อ่า ต้องกดบริเวณนี้นะครับ ของแกถึงจะ เอ่อ ถึงจะปลอดภัยนะครับ ในรูปแบบของโค้ชจ็อบ นะครับ แต่ถ้ากดข้างล่างใต้เส้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่เสี่ยง นะครับ แต่ว่ามัน มัน reject มาคือมัน มันเล่นกับแนวตรงเนี้ย นะครับ อันนี้ อ่า ผมไม่นับรวมไปใน ADX นะ <laughs> ก็มาดู ลองกดดูตามรูปแบบของโค้ชจ็อบดูว่ามันจะ ไหวไหม โอเค เรามารอ อันนี้เรามารอตรงนี้แล้วกัน ดูว่ามันจะขึ้นไหม สามสิบ นี่มันมางอตรงนี้แต่มันเลย มันเลย มันเลยแนวนี้ไปนะครับ ผ่าน ที่จริงเราควรจะกดก่อนเนาะ เราควรจะกดก่อนตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม้นี้เสี่ยงมาก คือตัวเลขยอดเงินไม่ ไม่ ไม่สำคัญนะ เพราะว่ามันเป็นเงิน demo เออ เงิน demo demo โอเค เรามาอธิบาย ในรูปแบบของ โค้ชจ็อบ อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ถ้าหากเรากดใต้เส้น grid นะครับ กดใต้เส้น grid ที่แนวตรงนี้ จะเสี่ยง เสี่ยงมากนะครับ มันลงมานะครับ มันเสียนะครับ แต่ว่า ของโค้ชจ็อบเนี่ยเขาจะต้องรอให้มันขึ้น แล้วก็รอมัน reject รอมัน reject เสร็จก็ต้องกด บนเส้น grid นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ยิ่งได้ข้างบนได้ยิ่งดีของแก <coughs> นะครับ ก็ โอเค ไม้ที่ห้าก็ถือว่า เข้าระบบของเรานะ ADX นะครับ ตามที่ผมดูไว้เมื่อกี้ แล้วก็ผมเห็นมันจะขึ้นต่อ เพราะว่าที่จริงเมื่อกี้เราตีแนวไว้แค่ตรงนี้ มันกระโดดขึ้นไปนะครับผม ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ปลอดภัย เพราะมันเป็นเล่นตามเทรนนะครับผม ก็โอเคนะครับผม เอาเป็นว่าห้าไม้ในเวลาแค่ สิบห้า นาทีก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ไม่ต้องอยู่นานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดูจากสถิติเมื่อกี้ ห้า ไม้ ห้า ไม้ของเรา รอบนี้รู้สึกว่า อ่า เสียไปสามเนาะ เสียไปสาม เดี๋ยว ผมก็จะได้มาดูย้อนหลังนะครับ เผื่อว่า จะได้ปรับแก้ว่าที่เราแพ้แพ้เพราะเราเข้าเป็น ลักษณะแบบไหน แต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่เข้ารูปแบบ ตามที่ เราวางไว้ว่า ADX เนี่ยมันต้อง เดี๋ยวนะให้ดู เดี๋ยวมาหาดูอีกทีหนึ่งเพื่อตอกย้ำ นะครับ อ่า อันนี้น่าสน เพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีแนวตรงนี้แล้วก็มันกลับมานะ จุดนี้น่าสน รอมันปิด ให้มันปิดภายในแท่งนะครับ เล่นแท่งเดียวนะครับ ถ้าแท่ง เราเล่นแท่งนี้เนี่ยมันเสี่ยงแล้วนะครับ มันเสี่ยงแล้ว เพราะเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่าไอ้ตัวนี้มันจะตัดหรือไม่ตัดนะครับ ผมก็เลยว่าเราต้องเอา สถานการณ์ณ ปัจจุบันตอนนั้นนะครับ มาพิจารณานะครับผม หรือให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไอเนี้ยหนึ่ง เข้าไปแล้วหนึ่ง สองเป็นแนวที่มันจะลงกลับมาแล้วนะครับ แต่ สามของเราตรงเนี้ย มันไม่เข้า นะครับ มันไม่เข้า ถามว่ากดได้ไหม มันก็ได้อยู่นะ ตรงนี้มันจะลงต่อแน่นอน นะครับ ผมคิดเช่นนั้น นะเดี๋ยวลองมาดู ตรงนี้นะครับ ที่กดไปเมื่อกี้นะครับ ถ้ากดได้ตรงนี้ ปึ๊บ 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 ดูสิว่ามันจะรอดไหม ถ้าเรากดไปเมื่อกี้ แต่เราไม่ได้กด ADX ก็อ้าออกแล้วแต่ว่า สามสิบวิเปลี่ยนแท่ง โอเค ชนะไปเนาะ อันนี้ชนะไป แต่ว่ามันไม่ใช่เทคนิค ADX ที่ผมอยากจะ แนะนำ นะครับ อันนี้น่าสน น่ากด น่ากด เป็น มันไม่กากบาท คือเราต้องรอให้มันนี้มันปิดก่อน แล้วก็ รอไปในแท่งถัดไป เพราะเราถ้าเรากดเมื่อกี้เสี่ยง ตอนนี้เรามารอจังหวะให้ไอ้ตัวนี้มันตัดเนาะ ให้เขียวตัดแดง ไม่ใช่สิ ผมเกือบจะกดขึ้นเมื่อกี้ดูผิด เปลี่ยน ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน อ่า ลงมาย่อหน่อย ลงมาย่อหน่อย ที่เส้น ไม่ย่อ อืม จริงๆดี มันต้องย่อมาตรงนี้ มาดูกันนะครับ เมื่อกี้พอเรากดปุ๊บ อันนี้มันเด้งขึ้นไปเลยนะครับ อ่า ADX นะ อันนี้รูปแบบของ ADX นะครับ เพราะว่าผมเห็นแนวอยู่ข้างบน เห็นแนวมันอยู่ข้างบน ปึ๊บปึ๊บ แต่นี้เป็นอะไรนะ โอ ที ซี เหรอ เออ ตลาด โอ ที ซี มันเป็นอะไรที่แบบ จะขึ้นหรือลงก็มันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยของ <laughs> โอ ที ซี นะครับ อืม อืม แต่มันดูเหมือนว่ามันต้องขึ้นไปข้างบนนั่นแหละนะครับ มันต้องขึ้นไปปิดตรงโน้น เออ โอเคนะครับ ก็ตามรูปแบบนะ อันนี้ ตามรูปแบบเลยก็คือเมื่อกี้ ADX มันตัด อ่า รอปิดในแท่งนี้นะครับ รอปิดในแท่งนี้เสร็จปุ๊บ ไอตัวแท่งตัวเนี้ยมันก็บอกว่ามันยังจะขึ้นต่อนะครับ อันนี้รูปแบบของโค้ชบอยนะครับ แล้วก็เส้นแนวรับแนวต้านของโค้ชจ็อบนะครับ เอามาผสมผสานกัน แล้วก็ ADX ที่ผมดูแล้วก็นึกเอาเองว่า ถ้าสีเขียวมันตัดกับสีแดงนะครับ ถ้าสีเขียวตัดกับสีแดง ถ้าสีเขียวตัดกับสีแดงเป็นรูปแบบนี้นะครับผม มีจุด จุดหลักๆที่ต้องดู อันดับแรกเราดู ADX ตัดเขียวกับแดงนะครับ เสร็จ เอส เอ็ม เอ ห้า ชี้ขึ้นบน อันนี้สองนะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง สาม แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน มันถึงหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงโอกาสที่จะชนะมาก แล้วก็บวกไปกับของโค้ชบอยที่ว่าแท่ง ตัวนี้ แท่งใหญ่ตัวนี้มันปิดบน คือมันเหมือนกับว่ายังไงยังไงมันต้องขึ้นต่อให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยกด แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ กดอันให้มันย่อลงมาข้างล่างอีกนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเรา ข้างบนตรงนี้มันมันเสี่ยงไปเมื่อกี้ครับผม มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะที่มันย่อเมื่อกี้ผมวางไว้ ผมคิดว่าผมจะกดตรงที่เส้นกริด นะครับผมคิดไว้ว่าจะกดตรงที่เส้นกริดนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ให้ดูเส้นกริดอันนี้รูปแบบของโค้ชจอบเลยนะเส้นกริดก็สีเหลืองด้วยของแกก็เอาตามรูปแบบของแกมานั่นแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ลอง อดู ลองดูลองศึกษาดูนะครับผม ตามรูปแบบที่ไอ้นี้อ่านี่แบบรูปแบบของมือใหม่ที่ผมไม่ได้รู้อะไรมากมายเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวแท่งเทียนว่ามันแปลว่าอะไรมันชื่ออะไรยังไงผมไม่รู้เลยอะไรประมาณไอ้ประมาณนี้ลึกๆข้อมูลเชิงลึกนี่ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่า ผมฝึกมา รู้สึกว่าไอ้ตัว ADX เนี่ยถ้าเราเข้าตามรูปแบบของเราจริงๆเนี่ยยังไงยังไงชนะแน่นอน นะครับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถือว่า win rate เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยก็โอกาสที่จะชนะแน่นอนครับผมเราสามารถทำกำไรได้ในตลาดนี้แน่นอนโอเคนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่ดูวิดีโอจนจบนะครับผมลองไปศึกษากันดูนะครับหรือท่านใดที่บอกอดูแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่ไอ้ดูแบบนี้มันผิดนะครับก็ ผม ก็จะได้เอามาดูในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับจะได้มาปรับใช้นะครับให้เป็น ให้เป็นให้เป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมฝึกตามรูปแบบที่ผมรู้นะครับตามรูปแบบที่ผมคิดว่าเฮ้ย เส้นนี้มันตัดแน่นอนมันต้องลงเส้นนี้ตัดแน่นอนมันต้องขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้พิจารณาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครมี คำถามใครมีข้อมูลดีๆเพื่อที่จะแนะนำนะครับผมก็ยินดีครับเพราะว่าผมเองก็ใหม่มากแล้วก็พยายามฝึกให้มันชินกับกราฟให้มากที่สุดนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ